โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sons of the Forest นะครับก็นี่เพิ่งเริ่มเกมใหม่เลยก็ โอเค เมื่อกี้เราเก็บของมาแล้วก็เหมือนจะบักนิดนึง เปิดของออกมาดูครับว่าได้อะไรมาบ้าง มีขวานแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นวิทยุหรืออ๋อ GPS โอเค แล้วก็เป็นไฟแช็กนะครับแล้วก็ แผ่นกระดาษโน้ตนะครับโอ้โห มีเลือดที่หูด้วยครับน่าจะ แก้วหูน่าจะแตก ได้ยินไหม ว้าว จริงด้วยแก้วหูแตกแน่นอนนะแบบนี้ เบอร์เล็กน้อย โอเค โอเคตอบสนองแล้ว เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ เควินfollow me ให้เควินนะครับตามเรามา โอเคข้างหน้าเราจะเจอ เขาเรียกว่าของเด็ดๆแน่นอนนะครับตัวนี้ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยในเรื่องของเสียงด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่สบายครับผม โอเคค่อยๆลงไป อู้ ยูบ โอเค เราจะไปทางข้างหน้ากันนะครับผม หรือผมมาทางผิดปะเนี่ย
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ว้าวว้าวว้าวเรียบร้อย นี่นะครับสถานที่ที่ผมบอก ตรงนี้นะครับเป็นจุดทำมาหากินของผมเลย เยี่ยมลงไงวะโอเคกด G ครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นจุดทำมาหากินของผมเลยเพราะว่าจุดสิ้นของน้ำจืดนะครับจะอยู่บริเวณ แถวๆนี้นะครับเราจะทำการสร้างบ้านบริเวณนี้นะครับเพราะว่า เรามีครบเลยก็คือน้ำจืดนะครับแล้วก็ เนื้อสัตว์นะครับที่เป็นปลาแล้วก็ต้นไม้นะครับ โอเคตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว จริงๆมีจุดหนึ่งเป็นน้ำตกนะครับอันนั้นอยู่ยากมากเพราะว่าอยู่ใกล้กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนป่านะครับแคมป์คนป่าซึ่งเราต้องไปทำการ ถลุงมันออกมาก่อนนะครับโอเค เราจะเริ่มสร้างในส่วนของ บ้านนะครับ แล้วก็ใช้ ว้าว ใช้ไม้เยอะมากครับ โอเค ทำการตัดไม้ครับผมเราจะให้ เควินนะครับไป ตัดไม้มาให้เรานะครับ
What the fuck?
โอเคมีคนช่วยครับเยี่ยม อย่าอย่าอย่า ฮึบฮึบนี่ ไปเก็บของนะครับผม แต่ว่าเราจะยังไม่ไปเก็บปืนกันนะ เพราะว่าบ้านเรายังทำไม่เสร็จเลย แต่เดี๋ยวถ้าทำบ้านหรือ ฐานของเราเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเก็บปืนมานะครับผม เอาไว้ป้องกันตัวได้ แล้วก็เอาไว้ บุก ฐาน นี่ไง ทางไหนวะเนี่ย นี่ไง นี่ไงครับผม ได้ยินเสียงวิทยุ เชอะ ตีเลย อู้ เป็นระเบิดนะครับ อันนี้ห้ามไปตีนะครับ ที่เป็นอะไรที่มันระเบิดนะห้ามไปตีนะ ผมแนะนำเลย ผมเคยโดนละ ร้องเลย นี่ครับ เป็นกระสุนปืนแล้วก็ของนะครับ อ้าว ไม่มีหม้อให้เก็บเหรอ โอเค โอเค โอ้โคตรเสียดายเลย ไม่มีหม้อให้เก็บ ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม โอ้โห แย่บัดดี้ อุ้ย นี่ไง มีจริงด้วย มองไม่เห็นตาถั่ว โอ้ โอเค เราจะกลับไปแล้ว กลับไป ที่ฐานเราเพื่อไป ตัดไม้ต่อ แล้วก็ ต้มน้ำกินนะครับ เพื่อเราจะไม่ติดสารพิษนะครับ ถ้าต้มน้ำ น้ำจะสะอาดขึ้นนะครับ หวังว่าจะออกเป็นต้น ว้าว บ้านเราเสร็จครับทุกคน นี่แหละ นี่อะทิ้งไหม บ้านเราเสร็จแล้วครับทุกคน เยี่ยม เราสามารถทำที่ ล็อกประตู อันนี้ โอเค ยังไม่ล็อก โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะไปทำการ กินยาไปก่อน เพราะว่า เลือดเหลือครึ่งหลอด อาจจะสู้ไม่ไหว ตอนนี้เรามีทุกอย่างครบแล้วนะครับ แต่ว่ายังขาดในส่วนของอาวุธ ซึ่งหอกก็น่าจะพอแล้วมั้ง ถ้าจะไปนะ โอเค เดี๋ยวทำการ บุกไปถามคนป่าครับผม ถามคนป่าถ้าจำไม่ผิดกองไฟมันอยู่หน้าเรา น่าจะไปทางนี้แหละ โอ้ อันนั้นเป็น พวกเร่ร่อนนะครับ ไม่ใช่คนป่า ดูเหมือนจะไม่อยู่ฐานกัน เราก็ทำการ รูทของเลยครับผม นี่ไง ค่อยๆรูทไปครับ แล้วก็ มาแล้ว เห็นไหมครับข้างหน้า คนป่า เฮ้ย โดนเห็นนะผม ยังไง เอาไงดี เอาไงดีครับผม โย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  อู้ ศัตรูหรือมิตร โอเค รู้ของไปก่อน เฮ้ย โอ้โหเล่นดีเผลอไอ้นี่เล่นดีเผลอ นี่หนึ่งจิ้มโอ้ดูมันจะเรียกพวกมาแล้ว นี่ไง โอ้หลบครับผม นี่ไง ขออีกที ขออีกที โอ้เจ็บเจ็บนี่เจ็บหรอ นี่ซ้ำครับผมซ้ำไปเลย โอเค ใส่ไปหนึ่งครับ เฮ้ย มีการขู่ขึ้นเล็กน้อยนะครับขู่แล้วผมดูเพื่อนคุณสิครับ โอเค เย้ย คนป่าตัวใหญ่มากนี่ไง อู้นี่มีอุ้ยอุ้ยโดนข้างหลัง โอ้โหมันเยอะเกินเยอะจังวะ
Get the fuck out of here!
เฮ้ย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  โหโห
This is Sparta!
ไอตัวใหญ่อุ้ย ใจเย็นพี่ อู้ เราโดยทีเดียวเราน่าจะไปหวั่นแล้วนะครับ กินยาไปก่อน นี่ไง เฮ้ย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  นี่อ่ะพี่ อุ้ย พี่เบิ่มตาย นี่อ่ะพี่ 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 ก็ ให้เควินพักงานนะครับให้เควินอยู่ตรงนี้ นั่งพักไปเลย Stay here นะ ทำไงกับไม้พวกนี้ดี โอเคผมคิดออกแล้วทำอะไรดี เราจะเริ่มทำเป็น กำแพงนะครับผม ซึ่ง ในส่วนของกำแพง อันไหนวะเนี่ยลืม เป็นอันนี้ก็ได้ เพราะมี แหลมๆด้วยเยี่ยมเลย โอเคประมาณนี้ก่อนครับ ผมไม่อยากให้ มีตัวเข้ามาได้ซึ่งแต่มันก็เสี่ยงอยู่นะเพราะว่าเราอยู่ตรงหน้าผาไงมันสามารถโดดขึ้นมาได้แต่ก็ไม่รู้ว่า จะโดดเข้ามาได้แค่ไหนนะครับซึ่งถ้ามันมีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่ทีหลัง แต่ตอนนี้ก็ทำไปก่อนเหมือนเคลียร์ไม้ไปด้วย โอเคดูเหมือนไม้จะหมดแล้วครับก็ EP นี้นะครับขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับทุกคนแต่ว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้าจอยเข้ามาเล่นด้วยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ เจอกันครับผม